มินาโกะเซนเซคะ ตั้งแต่อยู่เมืองไทยมาเนี่ย เคยไปหาหมอฟันบ้างไหมคะ
いいえ、ありません。
เอ เอ่อ ฟันผุหรือว่าปวดฟันล่ะคะ
ありません。
เอ่อ สักนิดนึงก็ไม่เคยเลยเหรอคะ
ありません。私は毎日歯を磨いています。
โอเคค่ะทุกคนคะ เอาเป็นว่าเจ้าจ๋าเกริ่นนำเข้าเรื่องนี้ไม่สำเร็จนะคะ
うん。
ไปเรียนเรื่องอื่นกันก่อนก็ได้ค่ะ
冗談です。今日は歯医者さんで使う言葉を勉強しましょう。
อ๋อ <laughs> มินาโกะล้อเล่นนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเรียนศัพท์ในคลีนิคทันตกรรมกันนะคะเอ๊ะ ถ้าเราจะถามอาการคนไข้จะถามว่ายังไงได้บ้างเหรอคะ
血が出ていますか？
อืม แปลว่าเลือดออกไหม
痛いですか？
แปลว่าเจ็บไหม รูปประโยคนี้นะคะ สามารถพูดได้โดยการวางคำกริยา และตามด้วยคะ ก็จะเป็นประโยคคำถามในการถามอาการค่ะ คนไข้ก็จะตอบว่าให้ แปลว่ามีอาการ หรือว่าอีเย แปลว่าไม่มีอาการค่ะ มินาโกะเซนเซคะ ถ้าต้องการจะถามอาการโดยรวมๆล่ะคะ
どうしましたか？
อ๋อ ก็จะแปลว่าเป็นอะไรมา มีอาการยังไงบ้างค่ะ เอ๊ะ มินาโกะเซนเซคะ ถ้าเราต้องการจะสั่งคนไข้ล่ะคะ จะพูดว่ายังไงได้บ้างคะ
ください。
อ๋อ คุดาไซแปลว่ากรุณา เรามักจะวางไว้หลังคำกริยา เพื่อการสั่งที่สุภาพมากขึ้นค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะในภาษาญี่ปุ่น เรามักจะได้ยินบ่อยคือคำว่าเดสถึงเราจะพูดคำนามคำเดียวแล้วตามด้วยเดสก็จะแสดงความสุภาพได้ค่ะ และกรณีที่ต้องการจะพูดประโยคปฏิเสธนะคะ เราก็เติมคำว่าจะอาริมาเซลงไปค่ะ
虫歯です。
แปลว่า ฟันผุหรือว่าฟันเป็นรูค่ะ
虫歯じゃありません。
แปลว่า ไม่มีฟันผุเลยค่ะ
虫歯ですか？
แปลว่า มีฟันผุใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูรูปประโยคทั้งสามแบบอีกทีนะคะ แล้วลองฝึกออกเสียงตามมินาโกะเซนเซนะคะ